ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลนัด ใครไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ cv808 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ทางการอิบราหลั่งน้ำตาประกาศแขวนสตั๊ด เอซีมิลานประกาศแยกทางอิบราฮิโมวิชไปก่อนแล้ว โดยระบุว่าเขาจะอำลาทีมหลังจบเกมปิดซีซั่นนี้ ขณะที่สื่อเชื่อว่าเขายังจะไม่ retire และถูกลือกับมอนซาอีกสโมสรของลีกเมืองพิซซ่า อย่างไรก็ดีหลังจบเกมปิดซีซั่นซึ่งอิบราฮิโมวิชไม่มีส่วนร่วมเนื่องจาก การบาดเจ็บ เขาได้หลั่งน้ำตาบอกลาสโมสรพร้อมทั้งยืนยันว่าแขวนสตั๊ดรองเท้าด้วย ครั้งแรกที่ผมย้ายมาที่มิลาน พวกคุณทำให้ผมมีความสุข ครั้งที่สองพวกคุณมอบความรักให้ผม ผมอยากขอบคุณแฟนๆจากหัวใจ ดาวยิงร่างยักษ์เอ่ย พวกคุณต้อนรับผมอย่างอบอุ่น พวกคุณทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน ผมจะเป็นแฟนมิลานตลอดไป มันถึงเวลาของการบอกลาฟุตบอลแล้ว แต่ไม่ใช่พวกคุณ อันหนึ่ง อิบราฮิโมวิชลงสนามเกมสุดท้าย นัดบุกไปพ่ายอูดิเนเซ่3-1 ในลีกเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ซึ่งเขายิงลูกโทษช่วงทดเวลาครึ่งแรกตีเสมอ 1-1 ได้ รวมทั้งสิ้นตลอดระยะเวลาการค้าแข้งเกือบ 24 ปี เขาผ่านการลงเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปทั้งมัลโม่ อาแจ็กซ์ ยูเวนตุส และอินเตอร์ หรือว่าบาร์เซโลนา เปแอสเช แมนยูไนเต็ด และ LA Galaxy ตลอดจนได้แชมเปี้ยนลีกในฮอลแลนด์ สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เพจฟุตบอลนัดด้วยนะครับ